มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระลูกชายบวชแล้ว ไหว้แม่เกาะชายผ้าเหลือง จากกรณีพ่อนาคกราบลาบวช แม่ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ถึงเตียงคนไข้ และผู้เป็นแม่ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 14 มีนาคมนะคะ เพจ KCTV Online Channel ได้โพสต์ข้อความระบุว่าพระลูกชายบวชแล้ว ไหว้ศพแม่เกาะชายผ้าเหลือง ชาวบ้านร่วมงานอนุโมทนาบุญนั่นวัดพระกตัญญู วันนี้ที่วัดพลจโลกตำบลมะค่าอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา พระลูกชายเข้าอุปสมบท เสร็จรีบก้มกราบศพแม่นะคะ เจ้าตัวระบุแม่ได้เห็นชายผ้าเหลืองลูกแล้ว ตายตาหลับ ทำเอาแขกในงานอดกลั้นน้ำตาไม่ไหว สุดซึ้ง พระอั๋นพระลูกชาย ยอดกตัญญูค่ะ นายปฏิภาณหรือว่าอั๋นเทียบกลางอายุ 24 ปี อยู่บ้านเลขที่ 4 หมู่ที่ 7 บ้านพลจโลก ตำบลมะค่า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ได้เข้าอุปสมบทเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะ โดยมีชาวบ้านทั้งในพื้นที่และก็ต่างพื้นที่จำนวนมาก ต่างมาร่วมแห่นาคเข้าโบสถ์ โดยพระอั๋นนะคะได้ถือรูปถ่ายของแม่เดินรอบอุโบสถ และถือรูปแม่เข้าไปในอุโบสถทำเอาชาวบ้านแล้วก็แขกที่มาร่วมงาน ต่างร้องไห้น้ำตาไหลเพราะว่าความสงสาร และเวทนาพระอั๋นที่ไม่มีแม่มาร่วมในงานอุปสมบทด้วยค่ะ หลังจากทำการอุปสมบทเสร็จในช่วงเวลา 10 โมงเช้า ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ องค์การบริหารส่วนตำบลมะค่า ได้เคลื่อนย้ายศพของนางวิจิตราเทียบกลาง แม่ของพระอั๋นโดยนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่บนศาลาวัด ซึ่งเป็นศาลาเดียวกันกับที่พระอั๋นจัดงานอุปสมบท ของพระอั๋นเองนะคะ หลังจากออกจากอุโบสถก็ได้เดินขึ้นมากราบศพแม่ และประกอบพิธีรดน้ำศพผู้เป็นแม่ โดยพบว่าพระอั๋นนั้นมีน้ำตาไหลคลอเบ้าอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในหมู่บ้าน ที่ลูกชายบวชแล้วก็แม่ตายไปพร้อมในวันเดียวกัน และต้องจัดงานพร้อมกันทำเอาชาวบ้าน อดสงสารพระอั๋นไม่ได้นะคะ เป็นภาพที่สะเทือนใจแก่ผู้ที่มาร่วมงานครั้งนี้เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นพระอั๋นจะอุปสมบทอยู่เป็นพระ 15 วันก่อนที่จะลาสิกขาไปทำงานโรงงานในกรุงเทพ หาเงินส่งมาดูแลผู้เป็นพ่อแทนแม่ ส่วนงานศพแม่จะทำการเผาในวันอังคารที่ 16 มีนาคม ส่วนครอบครัวของพระอั๋นมีด้วยกันทั้งหมด 4 คน คือมีพี่สาว 1 คน พ่อแม่และก็พระอั๋น หลังจากนี้ผู้เป็นแม่ไม่อยู่แล้ว พระอั๋นมีหน้าที่ต้องทำหน้าที่คอยดูแลผู้เป็นพ่อต่อไปค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วยนะคะ ชาวบ้านมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญในการบวชพระในครั้งนี้ของพระอั๋นด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ